สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เช้าวันเสาร์นะครับพบกันที่วังประจบครับวันนี้ทีมงานม่วงมีชุดสายเลี้ยงมานำเสนอนะของสวยๆนะครับเป็นคู่แม่ลูก2คู่เนาะอานะ
ครับครับ
โอ้โหนี่ คู่แม่ลูกครับลูกตัวที่เท่าไหร่นะห้อยอาร์ต
ลูกตัวที่สองตัวที่สามนี่แหละครับ
ครับผม
อีแม่แดงนี่ลูกตัวที่สาม
แม่นี้ลูกตัวที่3ลูกตัวผู้อันนี้ลูกตัวผู้ใช่ไหม
อีแม่หัวโล้นลูกตัวที่สอง ลูกตัวผู้ทั้งคู่ครับ
เอ้าผู้ทั้งคู่ครับนี่ ลูกตัวผู้นะครับสำหรับแม่มันเป็นตัวเมียนะพี่นะสายพันธุ์อะไรอาร์ต
แม่ตัวนี้แม่เป็นสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ครับ
นี่บีฟครับ
ครับ
สำหรับเลี้ยงนะครับแม่ลูกล่ำนี่เหลือเกินอันนี้เป็นชาโลเล่
ครับ
ผสมอะไรออกมาเนี่ยอย่างนี้เนี่ย
ผสมชาโรเล่ครับ
ครับใส่ชาโลเล่ออกมานะครับเป็นเล่กับบีฟนะครับ
ครับ
นี่ครับ
แม่มันน่าจะเป็นบีฟผสมบรามันแล้วก็ใส่ชาโรเล่ออกมา
ใส่ชาโลเล่มาครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ก็ใส่เล่อะ
ครับตัวนั้นก็ใส่เล่ครับ
นี่ก็เป็นเล่นะครับเล่กับเล่นะ หัวโล้นครับหัวโล้นจากการทำเขานะครับตัวนี้ครับ มาคู่นี้ร้องไว้ที่
สองแม่นี้ร้องแม่ละ28,500 57,000ครับ
57,000ครับ 57,000นะ4ตัวนะครับพี่จะได้วัวไป4ตัวนะครับ 57,000ครับ
ครับ
เป็นตัวผู้2ตัวเป็นลูกมันครับแล้วก็แม่เป็นตัวเมีย2ตัวครับ
ครับ
57,000ครับพี่
อีตัวแดงนั่นลูกตัวนี้อีตัวนี้ลูกตัวนี้
อันนี้ลูกเขานะครับนี่ครับ
ครับ
แม่นี้ก็ลูกตัวสีแดงๆนู่นครับนี่ครับ
ครับ
ชมนะครับ ตำหนิอะไร
ไม่มีตำหนิเลย
ไม่มีนะครับไม่มีตำหนินะครับ เป็นวัวไม่มีตำหนินะครับเลี้ยงนะครับสายเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ไปต่อยอดกันไปนะครับ
มีแม่ตัวนี้แหละหางสั้นหน่อยๆเลย
มีแม่นี้หางสั้นหน่อยนึงนี่หางมันเขินอย่างนี้นะครับ
ครับครับนะครับ
มันเป็นที่หางนะ
มันน่าจะเคยหางขาดมานะ
ขนหางนะ
ปลายขนหางมันขาดหน่อย
ครับผมนี่มีตำหนิตรงนี้นะครับ
แต่ลูกมาก็ไม่เห็นขาดทักตัว
<laughs> แต่ลูกก็ดีอะลูกก็ใช้ได้แหละ
ครับ
นะครับลูกก็มันเป็นตัวนี้ครับดูครับพี่ ล่ำนะครับล่ำนะครับ
น้ำนมดีครับ น่าเลี้ยงที่สุดเพราะน้ำนมมันดี
นมดี สำหรับเลี้ยงนะครับแนะนำชุดนี้
วัวนี่หาน้ำนมดีๆสวยๆน้ำนมไม่ดีไม่มีผล
ใช่ อันนี้
แม่อย่างเดียวเนื้อก็ต้อง50,000 กว่าละมั้งอย่างเงี้ย
นี่เนื้อก็ได้แล้วนะครับพี่
ตัวละ25,000น่าจะได้ราคาเนื้อแม่มาแล้วนะ
ครับผม มาเลือกมาชมหรือมาดูตัวจริงกันได้เลยนะครับที่วังประจบครับ
ตัวนี้ตัว
เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งบามันเอา
ลูกเลี้ยง 13,800
13,800ครับสายเลี้ยงครับเป็นตัวผู้บามันครับ
ลำปึ๊ก
แถมไปลำบึกคุ้นด้วยเนี่ยจับได้รูปได้ครับ จับได้รูปได้ 13,800ครับราคารองอยู่ มาต่อรองกันได้ครับเอาเบอร์โทรในห้อยอาร์ตอะไร
089-857-7891ครับ
ครับอย่าลืมมาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับโทรสอบถามได้ตลอดเวลา
ลูกล่ำน้ำนมดี
ครับผม มาดูตัวนี้อีกตัวนะครับ เป็นบรามันสีแดงครับทรงพ่อวัวนะ หอยอาร์ตว่านิสัยดี
นิสัยดีคบง่ายใช้คล่องทับแม่น
ครับ ครับผมทับแม่น <laughs> เป็นบรามันหัวโล้นจากการทำเขาครับ อายุวัวประมาณเท่าไหร่อาร์ต
2 ปี 2 ปีกว่าครับ
ผัดฟันยังไงแบบนี้เนี่ย
ใกล้เคียงแล้วล่ะ
เกือบจะละใกล้จะผัดฟันแล้วนะเดี๋ยวนะให้อาร์ตแหกให้ชม
ฟันสี
ฟันแท้สีซี่เหรอ
ครับ
นี่ครับสีซี่
ฟันสีกำลังขึ้น
กำลังจะเสมอใช่ไหมกำลังขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ฟันสองแล้วนะครับผัดฟันแล้วพับได้แล้วครับแบบนี้
ทับได้แน่นอน
นี่ ตัวนี้ร้องไว้ที่
32,500ครับ
32,500ครับ ราคาร้องอยู่ครับ ใครที่ชอบพ่อวัวแบบนี้นะครับ ต่อรองกันเอาให้อาร์ตกันนะครับ
มาครับ
เอาดูข้างขวาหน่อย ดูข้างขวาหน่อย ดูข้างซ้ายแล้ว ขอชมข้างขวาหน่อยครับ นี่ครับนี่ลำบึกทำคึกใหญ่โตครับ
โอ้ยติดตัวนู้น
นี่ครับ โอ้โห
ติดตัวนู้น
มันติดตัวนู้นมันอย่าไปอยู่คู่กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือจะมาดูตัวจริงได้ที่วังประจบครับ หรืออยู่ใกล้ๆพี่มาชมตัวจริงได้เลยครับ ตัวนี้ครับ 32,500ครับ ราคาร้องอยู่ ใช่ไหมครับผม